รอบแรกก็ เลี้ยงไม่เป็นมั่งอะไรมั่งก็ได้กำไร40,000นกกระทานี่กำไรดีครับผมถ้าเลี้ยงดีๆไม่ตายเลยกำไร เป็นแสน
อันนี้คือฟักไข่นะครับ ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเบนซ์เนาะ
ครับผม
เป็นเจ้าของฟาร์มนกกระทา
ใช่ครับ
ชื่อฟาร์มอะไรครับ
อาจมังกรฟาร์มนกกระทาครับผม
เลี้ยงมานานแล้วเนาะ
ใช่ครับ2-3 ปีแล้วครับ3 ปี
วันนี้เราก็จะพามาเยี่ยมชมนะครับฟาร์มเลี้ยงหนูฟาร์มเลี้ยงนกกระทานะครับอยู่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลโพลังนกครับผม
อำเภอ
อำเภอโพธิ์ทองครับ
ครับผมก็คือจะมาหาความรู้นะครับในการเลี้ยงนกกระทาเผื่อมีใครสนใจนะครับที่อยากจะสร้างอาชีพนะครับด้วยตัวเองนะครับในการอยู่บ้านเนาะ
ครับ ใช่ครับอยู่บ้านเลี้ยงง่ายๆครับ
ที่เป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ดีเนาะ
ใช่ครับรายได้พอสมควรครับก็ในระดับหนึ่งของอายุประมาณนี้
ครับ เท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่ละ
อายุ24ครับผม
กำลังวัยรุ่นอยู่เนาะ
อายุ 24 ครับผม
ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับฟาร์มเลี้ยงนกกระทากันนะครับ
ครับ ร้อน อันนี้นกอายุประมาณ4 วัน
อ๋อพอเวลาเปิดไฟแล้วมันจะเหมือนกับมีชีวิตชีวาเนาะ
4วัน มันจะเหมือนว่ามันได้อุณหภูมิมันไงแต่ว่าตอนกลางวันมันก็ร้อนอยู่แล้วเราก็ลดค่าไฟไปด้วยอะไรไปด้วยไงแต่เปิดไฟให้มันเห็นแสงสว่างตลอดครับ
ครับผม
ก็อันนี้ได้ประมาณ4 วันเดี๋ยวพอได้7 วันเราก็จะให้วัคซีนครับป้องกันโรคมัน
ครับ
ฮะ
เราเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ผมเลี้ยงมา2-3 ปีนะฮะ3 ปี
2-3 ปีแล้ว
3 ปีได้ฮะ
ศึกษามายังไงครับเนี่ย
ก็ศึกษาจากในเน็ตครับผมก็เลี้ยงทีละน้อยใช่ใน
ในเน็ต
YouTube Google เราศึกษาไปเรื่อยแล้วก็ไปหาคนที่เลี้ยง
อ๋อ
เราไปหาความรู้ไป
ครับผม
ขี่รถไปหาเขาครับผม ก็ศึกษาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเลยตัดสินใจลงทุนฮะ
ครับ ตลอดระยะเวลาที่เลี้ยงมาเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
โอ้โหเจอเยอะเลยครับเจอเรื่องอุณหภูมินกตัวเล็ก นกตาย เล่นนกเล่นน้ำก็จะทับทับกันเหมือนภูเขาอะพี่จอมปลวกเลย
ครับผม
มันหลายอย่างครับถ้าอุณหภูมิไม่ได้นกมันก็ไม่กินอาหารมันจะนอนอย่างเดียวทำให้นกตัวไม่ได้ไซส์ของมัน ครับพี่ ก็จะมีตอนเนี้ย อันเนี้ยใส่กกละ800เพื่อว่าที่จะให้
ครับ
มันไม่แน่นเกินไป ไม่แน่นเกินไปหลอดไฟ จะได้อุณหภูมิของมันพอดีครับ ก็จะเป็นอย่างตอนเล็กๆเนี้ยเราจะโรยอาหารให้บนพื้นเพราะมันยังไม่สามารถขึ้นบนถาดได้แต่ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นให้ถาดแล้ว
ครับ
ครับ อันนี้เราโรยบนพื้นไงมันก็จะกินหมดเดี๋ยวตอนเย็นก็ให้อาหารมันอีก อันนี้จะเป็นนก4 วันฝั่งนี้จะเป็นนก5 วัน
แล้วพอเวลาตัวที่มันพอจำหน่ายคือมันต้องมีอายุกี่วัน
อายุ 30 วันครับ
30 วัน
ใช่ ฝั่งนี้จะเป็น 5 วัน เราจะเริ่มใส่ถาดแล้ว
ไม่ ไอตัวที่ว่าพอเขาเอาไปย่างนกกระทาขาย
เอาไปย่างอายุประมาณ 32 วันครับ
32 วันเอาไปย่างเนาะ
ใช่ ใช่ครับ นกกระทาโตเร็วมากเลย เพราะว่าสารอาหารมันเยอะกว่าอาหารไก่ไข่ อาหารนกกระทามันมี
อ๋อ
25 ตัว 26 ตัวสารอาหารครับ
ครับ อันนี้คือถาดใส่อาหารเนาะ
ใช่ครับผม เราจะหาถาดอะไรก็ได้พี่ เราก็เลือกราคาที่เรามีพอมีทุนน่ะ
ตะแกรงดำๆนี่เอาไว้ทำไมครับ
ป้องกันไม่ให้อาหารไม่ให้นกมันเขี่ยครับ มันขึ้นไปมันจะเขี่ยลงมาอย่างเงี้ยแต่มันก็
อ๋อ
ไม่เป็นไร เพราะว่าไอ้ตัวที่มันขึ้นไปไม่ได้ มันยังจิกข้างล่างได้อยู่
ครับครับ
มันจะไม่เสียอาหารโดยเปล่าประโยชน์ครับพี่
อืม แล้วน้ำคือเราต้องมีอะไร
น้ำเรามีหินใส่ครับ
ครับ
นี่มีหิน เพราะว่าป้องกันไม่ให้นกมันจมน้ำไง เพราะว่ามันตัวเล็กอยู่
ครับ
มันสามารถที่ไป
โอ
ยืนบนนี้ได้
้
ยืนบนหินได้ลองดู
ครับ
สามารถไปยืนบนหินได้
อืมคือมันไม่ต้องจมน้ำเนาะ
ใช่ครับผม
อืม
เนี่ย มันสามารถไปยืนได้
ครับ
มันจะไม่เปียก พอมันเปียกนะ มันจะสุ่มกันเป็นจอมปลวกเลย มันจะทับกันตาย ตายทั้งกกเลย
เออ
คือว่าถ้าไม่ใส่หินเคยลองแล้ว
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่ากกหนึ่งใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับหนึ่งกก
ใส่กี่ตัว
ใส่800ตัวครับ
800ตัว
ใช่เอาทีแรกเราก็ทำกกใหญ่ใส่ประมาณ เกือบ2,000ตัว แต่ว่ามันดูแลยาก มันตาย
ครับ
เราก็เลยซอยให้มันบางขึ้นเพื่อที่จะ ให้มันตายน้อยลงครับผม
ที่เห็นอยู่ในตอนนี้มีกี่กกครับ
30กกครับผม 30
แล้วมีนกกี่ตัวประมาณ
ประมาณ25,000ตัวฮะ
20,000
ประมาณ
อืมคือเราดูจากไข่เนาะ
ใช่ครับดูจากการออกด้วยเราก็ก่อนตอนออกมาเราก็นับด้วย เพราะว่าเราจะดูเปอร์เซ็นต์การออกว่าไข่รอบนี้ไข่เชื้อเป็นยังไงบ้าง เปอร์เซ็นต์การออกตายเท่าไหร่เหลือนกเท่าไหร่แล้วก็มาคิดดูฮะว่ารอบนี้เราเลี้ยงดีไหม
อืม
อะไรอย่างนี้
ครับ
ครับผมมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย
แล้วไข่นี้เราฟักเอง
ใช่ครับผม
ไปรับไข่มาจากไหนครับ
ผมไปรับไข่มาจากฟาร์มใหญ่แล้วก็มีลูกฟาร์มที่ฟักให้แล้วก็ไปหา
อ๋อ
ใช่ครับ
คือว่าเราไปรับไข่มาฟักแล้วก็มาเพาะเป็นตัว
ใช่ครับผม ใช่ฮะแล้วก็เอาไปจำหน่าย
อืม คือตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาก็ ขึ้นนะครับช่วงนี้ต้องบอกก่อนผ่านนกไข่หายากครับนกไข่ขี้นกกระทา
อืม ครับผม
หายากครับผม
นกกระทานี่คือเราสามารถขายได้ทุกอย่างไหม
ใช่ครับผมตั้งแต่เปลือกไข่ ตัวนก แล้วก็นกที่ปลดแล้วขี้นกกระทา
อืม
ขี้นกไข่ขายดีมากครับ ขายได้ทุกอย่างเลยคือ
คือ ขายได้ทุกอย่าง
ขายได้ทุกอย่างเลยจริงๆแน่นอน
ครับผม คือตลาดมันซื้อขายกันยังไง
ซื้อไปย่างนะครับ ก็ นกที่ทำแล้วจะเป็นโลละ 90 บาทโดยเฉลี่ยแล้วถ้าเขาไปเป็นตลาดอีกทีเขาก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อครับผม แต่เราขายส่งเนาะ
ใช่ครับขายส่ง
รายได้ดีไหมครับ
รายได้ดีอยู่
<laughs> เลี้ยงครอบครัวได้เนาะ
ใช่ฮะอย่างเลี้ยงรอบหนึ่ง2 เดือนก็ขายไม่หักต้นทุน200,000ถึง300,000ได้ครับ
โอ้โหไม่หักต้นทุนเนาะ
ใช่ยังไม่หักทุนเลยยังไม่หักทุนหรอก
ขนาดว่าเราเป็นฟาร์มย่อยเนาะ
ครับเป็นฟาร์มย่อยเป็นฟาร์มย่อยเล็กๆฟาร์มเล็กๆเลย
ยังมีรายได้ขนาดนี้